คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าในขณะนี้เองนั้นปัญหาการเมืองรวมไปถึงปัญหาเศรษฐกิจนั้นได้กระทบกับทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนที่ในขณะนี้เองนั้นเห็นได้ว่าหนี้ครัวเรือนนั้นเริ่มสูงขึ้นค่ะรวมไปถึงภาคธุรกิจเองนั้นในขณะนี้ก็เริ่มชะลอการปรับตัวหรือว่าชะลอการขยายตัวค่ะทำให้หลายๆหน่วยงานนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาตรการแก้ไขค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือเครดิตบูโรค่ะส่วนความน่าสนใจของมาตรการจะเป็นอย่างไรและมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นวันนี้ค่ะเราจะร่วมพูดคุยกับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุรพลคะปัจจุบันนี้เองสถานการณ์การผิดนัดชำระหนี้หลังจากที่มีเหตุการณ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นถ้าเทียบแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แยกเป็นสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือประชาชนในกในขอเนี่ยไปกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงิน
ค่ะ
กลุ่มนี้เราเรียกว่าหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันนี้หนี้ครัวเรือนเราโตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ค่ะ
นะครับ กลุ่มที่มีรายได้ต่ำนะครับ หรือกลุ่มรายได้น้อยเนี่ยเห็นได้ชัดว่าได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่าจากการสำรวจเนี่ยพบว่าทุกๆ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทของเขาที่เขาได้แล้วแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เขาต้องเอาไปชำระหนี้ประมาณ หกพัน บาท
อืม
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าเหลือกินเหลือใช้ สี่พันบาทในสามสิบวันจะอยู่ได้อย่างไร
สี่พันค่ะ
ในขณะที่กลุ่มที่มีรายได้นะครับ ตั้งแต่ หมื่นหนึ่ง ถึง สามหมื่น บาทเนี่ย แต่ก่อนในอดีตเนี่ย หนึ่งในสี่เอาไปชำระหนี้ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งในสาม ความหมายก็คือว่าเขามีรายได้ สามหมื่น หนึ่งหมื่น
ค่ะ
บาทเนี่ยเอาไปชำระหนี้ อาจจะเป็นเรื่องบ้านบัตรรถนะครับ
ค่ะ
สินเชื่อบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่เราเรียกกันว่า บางกลุ่มมีปัญหา
อืม
บางกลุ่มอยู่ในระยะที่เราเรียกไฟเหลือง หรือมีความสามารถน้อยลงนะครับ
ค่ะ
รายการล่าสุดที่เพิ่งจะมีการเปิดเผยไปก็คือการแถลงเรื่องของ จี ดี พี ภาคสังคมนะครับ
ค่ะ
สภาพัฒน์เนี่ยเขียนในรายงานชัดเจนนะครับว่า เงินกู้กว่า สามแสนล้านบาทนะครับ ในสินเชื่อส่วนบุคคลกู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวดเนี่ยมีอัตราการผิดนัดนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คือโตเร็วนะครับแต่ว่ามูลหนี้ที่เสียเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
แต่มันเริ่มจากก้อนเล็กๆ แต่มันโตเร็วๆ
ค่ะ ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ใช่บัตรเครดิตนะครับก็มีการกู้ยืมเนี่ยประมาณสัก สองแสนเก้าหมื่น ล้าน
อืม
นะครับ ตัวเลขที่เป็นหนี้เสียไปแล้วไม่มากแค่ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าการโตของหนี้เสียเนี่ยมันโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เทียบปีต่อปีอย่างเงี้ย สัญญาณพวกนี้ก็มันเป็นลักษณะว่ามันมีความอ่อนแอเกิดขึ้น
อืม
นะครับ ทีนี้กลุ่มต่อไปคือกลุ่มธุรกิจ
ค่ะ
นะครับ จะเป็น SME ธุรกิจต่างๆเนี่ย
อืม
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับแยกเป็นสามประเภทบัญชีที่ไม่เคยค้างหรือเป็นหนี้ดีบัญชีที่เริ่มจะค้าง
ค่ะ
และบัญชีสุดท้ายคือบัญชีที่เป็นหนี้เสีย
ค่ะ
เราพบว่าบัญชีที่เริ่มจะค้าง
เพิ่มขึ้น
คือค้างหนึ่ง สอง สามไปจนถึงเก้าสิบวัน
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับโตเร็วนะครับจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณแบบนี้มันแสดงถึงความอ่อนแอ
ค่ะ
นะฮะยิ่งถ้ามีผลกระทบนะครับเช่นจากภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะกดดันต่อด้วยเรื่องภาวะทางการเมืองมันก็อาจจะส่งผลนะครับหลายๆคนก็กังวลเช่นถ้าปีนี้เรามีการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยต่ำกว่า
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
สามอืม
นะครับเด็กที่กำลังจะจบการศึกษาและกำลังจะเข้าทำงานนะครับธุรกิจที่เขาคิดจะเพิ่มคนเขาก็อาจจะ หยุดไว้ก่อน
ค่ะ
คนที่เกษียณก็ไม่เติมเพราะฉะนั้นในภาวะอย่างนี้มันเป็นภาวะที่เราเรียกว่า
อืม
ต้องให้ความระมัดระวังสูงเป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับ
และสัญญาณตรงนี้เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของการผิดนัดชำระหนี้ที่เพิ่มมากขึ้นของภาคประชาชน หรือว่าการเริ่มที่จะผิดนัดชำระหนี้ของภาคธุรกิจ มันยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไหมอะคะ
เราเชื่อว่ามันจะมีการเพิ่มสูงขึ้นในระยะถัดไปนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่เรามีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้คือเดือนธันวาปีห้าหก
อืม
นะครับแต่มันก็ถูกส่งสัญญาณด้วยเดือนมกราปีห้าเจ็ด
ค่ะ
นะครับเช่น การส่งออกเราไม่ติดลบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือว่าการบริโภคในเรื่องต่างๆเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับอันนึงที่สำคัญและอยากให้ติดตามก็คือว่า
ค่ะ
ดัชนีความเชื่อมั่นในการบริโภค
อืม
ลดลงหรือไม่นะครับหรือดัชนีในเรื่องของการผลิตนะครับมันลดลงหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการมองไปในอนาคตว่าในภาพที่มันมันไม่สวยงาม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความกังวลว่าถ้าเรามีรายได้คงที่แล้วค่าใช้จ่ายเรามีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
และเราก็ไม่สามารถจะเพิ่มรายได้เราได้ ในขณะที่ภาวะเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในบรรยากาศอย่างนี้ครับโอกาสนะครับที่จะมีปัญหามันมีมากกว่าโอกาสที่จะอยู่สุขสบายเหมือนอย่างที่ผ่านมาภาคธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลกระทบเยอะนะครับอย่างเช่นภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเราคิดง่ายๆอย่างนี้ครับสมมุติเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเคยใช้พนักงานเนี่ยหนึ่งคนต่อสองห้องคือหนึ่งคนดูแลสองห้อง
ค่ะ ค่ะ
ด้วยภาวะแบบนี้เขาอาจจะต้องลดคนลดลูกจ้างชั่วคราวลง
ค่ะ หนึ่งคนสองห้อง
หนึ่งคนดูสามห้อง
ค่ะ
ทำงานหนักมากขึ้นไหมเงินเดือนเท่าเดิมไหมความเครียดจะมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับในขณะเดียวกันเพื่อรักษากระแสเงินสดเขาเนี่ยเขาอาจจะต้องเดินไปพบสถาบันการเงินเจ้าหนี้ว่าที่เคยจะต้องผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยขอลดยอดลงเราเรียกว่าปรับตารางการชำระหนี้
ค่ะ
นะทีนี้มาถึงอีกจุดนึงก็คือว่าถ้าไม่ไหวนะครับขอจ่ายแต่ดอกเบี้ยไปก่อน อันนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าพักชำระหนี้พักต้นจ่ายดอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เครดิตบูโรก็ไปช่วยในลักษณะนี้ว่า ถ้าในระหว่างหกเดือนสิบสองเดือนนี้เขาอยู่กับเงื่อนไขใหม่ไม่ใช่เงื่อนไขเก่า
ค่ะ
และเขาทำได้ตามเงื่อนไขใหม่ที่ผ่อนปรนลงมา ขอให้ส่งข้อมูลเข้ามาว่าปกติ
อืม
หรือส่งข้อมูลเขาว่าพักชำระหนี้
ค่ะ
นะข้อดีมันคือยังไงครับหนึ่งเขาจะได้ไม่ไปหาทางออกแบบผิดๆคือไปหาหนี้ก้อนใหม่
หนี้นอกระบบ
มาโปะหนี้ก้อนเก่า
ค่ะ
นะครับอยู่กับปัญหาแก้กับปัญหานะครับอยู่กับเจ้าหนี้แล้วตรงไปตรงมาแล้วช่วยกันแก้ปัญหาเพราะมันคงไม่ยืดเยื้อยาวนาน
ค่ะ อย่างของเครดิตบูโรเองค่ะมีสายด่วนสำหรับคนที่มีปัญหาหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่
มีครับเว็บไซต์เรานะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี บี เนชั่นแนลเครดิตบูโร ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเบอร์
ค่ะ
call center เราก็คือ ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ท่านโทรเข้ามาครับแล้วข้อแนะนำของผมก็คือว่ามาตรวจเครดิตบูโรเหมือนตรวจสุขภาพตัวเราเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามีหนี้มากไหมนะครับข้อสุดท้ายสิ่งที่ผมต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายๆองค์กรต่างลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นกับคนในองค์กรของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้ามีหนี้อยู่แล้วถูกกดดันเนี่ยการทำงานอย่างสุขใจจากประสิทธิภาพมันทำไม่ได้
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุรพลมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร